ปลาใหญ่เด้อพี่น้อง นี่ คอใหญ่
เขาคู่เลยนะ
ตัวเดียวอ่ะ
อันเดียวจะว่าปลาใหญ่
สวัสดีครับยามเช้าครับวันนี้ก็มายามลอบครับ ผมใส่ลอบอยู่3หลังครับพี่น้อง นี่หลังเลยที่สั่ง ใส่ไม้ครับ ใส่มือว่านยามแลงครับ ปลาที่เข้ารอบบ่ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องยามเบิ่งอยู่นี่2หลังครับ มีปลาเข้าให้บ่ มีเข้าให้บ่ มันตกน้ำขึ้นเลย ยามเบิ่งครับ สูงอยู่ครับ โอ้ โห ตัวใหญ่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้องตัวละโลเลยครับพี่น้อง โอ้ตัวละเป็นโลกว่าครับพี่น้อง ใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้มันเถอะครับพี่น้อง มันแล้วมันแล้วครับพี่น้อง ใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ปลาอ้วนดีครับ ตัวเป็นโลใส่ยางนอกเนี่ยนะพี่น้อง ปลาใหญ่เลยยันหลุดครับไม่ได้เอายางมามัด ครับ เอาขึ้นไปเทิงเพิ่นแหละครับเทิงโคกเพิ่นแหละ เพราะว่าเห็น ดักหลอกมันตุ้นๆสิครับนี่ ตุ้นๆสิก็ถือว่ามันถึกอยู่มันมั่นใจครับ ถึกอีหลีครับพี่น้อง ใส่แยงนะครับ โอ้ โอ้ มันสิฮอด2 โลอ่ะพี่น้องนี่ ผมว่า มันดิบครับ น่ะ สิได้อยู่โลกกว่าพี่น้อง ใส่แยงก่อนครับ ครับคือมุมเลยครับ โอ้มาใส่ไว้หมานตัวครับพี่น้อง ไม่ โอ้ถึกมาหอย สวัสดีครับพี่น้อง ก็มานไปเด้อพี่น้องเด้อมานมานมานครับผม บ่ผิดหวังเลยครับ กำลังจะมาใส่ ครับมาใส่ใหม่ สองคืนเลยครับหลังสองหลังนี่ครับ แต่บ่ทันได้เคยยามจักเทื่อดอกครับหลังแต่มาใส่นี่ครับ นี่ก็เป็นมือเทื่อแรกครับพี่น้อง มือแรกที่มายาม ไว้ดิจักน้อยครับถึกตัวใหญ่มากก็สิ ออกอีกอะ ครับ เอาไปใส่ไว้ขึ้นครับพี่น้อง มีมาเข่าอีกครับ ใส่ไว้หมดขึ้นแล้วครับ น้ำขึ้นแล้วโอ้ยัน น้ำท่วมครับ ครับก็ติดพาพี่น้องมาเบิ่งล่างนี่อีกครับอันนี้แบบขุด ดินใส่ครับพี่น้อง คือบ่คือยังบก น้ำขุ่นบ่ครับ น้ำขุ่น เบิ่งก่อนพี่น้อง ถือบ่ถือก็เบิ่งแหละครับ โอ้ นี่ตายพี่น้อง ฟูเลยครับ ปลากระตบงามครับ โอ้ปลาเข็งกับปลากระตบครับ นี่ได้ปลาเข็งกับปลากระตบ ปลาเข็งปลากระตบปลาเข็งใต้ครับพี่น้อง ปลากระตบเป็นอย่างครับ งามันเข่งผดบ่พี่น้อง มันเข่งผดคือมันบอกเขาครับนะ เกมงาให้ย่านกว่านี้จักหน่อยครับ เข่งยำบอกเขาครับ มองนี่ก็เหมาะแห้งพี่น้อง ใส่ประทันไหนด้นครับพี่น้อง ลายมือเดี๋ยวจะเข้านะครับ
ป่าอู้
คนดังมาเบิ่งปลาใหญ่ล่ะครับ
เขาคู่เลยนะ
ตัวเดียวอ่ะ
อู้
อันเดียวแต่ว่ามันใหญ่
อาด หักแห้งเดียวถึงตัวเดียวนะ
เออ
ว่าอายุเท่านี้ไปรักนั่งแต่เทได้ว่าไปจมยังคนเดียว รุ่นนี้นะโลครึ่งอยู่เลย
ฮะถึงโลครึ่งวะ
ประมาณโลครึ่งเขาใส่กับโลเนาะประมาณนั้นเลย
ประมาณนั้นแหละเนาะ โลนึงบ่อยู่แล้วเนาะ
ปลาหัวใหญ่บานโนน <laughs> คุณน้อยได้อยู่ถือข้อลักปาดเอาเนาะ
เอา
พอเขาเป็นเห็นว่ามันถือจนมันดิ่นจนในหลอบพึ่งหลอบนี่มันน่ะ
ตัวใหญ่ที่สุด
ใหญ่ห้อยเขาปาดเอาน่ะสมันดินแห้งน่ะ
ตายตาย
พอเขามันไปไต่เห็ดนะมันไปเห็นคือว่า
ปลาโดหน่อย
ฮะ ก็ขอ
นั่นแหละซ้ำปลาโดหน่อยวะ
นั่นวะ <laughs> แน่นอนนี่เลียวะ ไปยัดมองสางนั่นนะ มันจิเขาไปอันนี้ได้ไปวนลิ้นเนาะหัน
สร้างอยู่ไส
น้ำมันคุ้นดีนะมองหัวกุดนี่
อืม
เดี๋ยวเช้าเนี่ยเขียดไปเสียบกันมาเลย
ยี
เนี่ยบัดท้ายแล้วนะ
ว้าเขาหลายเลย
อืม
ลืมเลยว่ะ
ต้ม
ตัวใหญ่ ครับนี่ก็ มาเทให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ เจ้าให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ
วันนี้วันศีลคือสิต้มบ่ได้ล่ะ
ใหญ่ครับ ปลาใหญ่เด้อพี่น้อง คอใหญ่
สั่งเบิงเบิงสั่งเบิงเบิง
โลกลัวแหละประมาณโลครึ่งเลยครับประมาณ กิโลกลัวนี่แหละคือ ขึ้นแต่สั่งเบิ้งครับ อยากลองสั่งเบิ้งครับได้จากโลก
โอ้กิโล 4 ขีด
ลูกซีครับ
ปลาคือหัวใหญ่เลย
ปลายำนี่ทีแล้วโอ้กันมันอ้วนเนี่ยจะได้หลายอยู่
โอ้
หัวมันใหญ่ครับ ครับมื้อนี้ก็ มาสั่งให้พี่น้องเบิ้งนะครับเอาออกจากแย่งให้พี่น้องเบิ้งครับ
เป็นไงใครมาต้มเลย
สำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องคัน พี่น้องเบิ้งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นำแน่เด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ